สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบ้านไร่แสนสุขอีกเช่นเคย จะพาเพื่อนๆไปปลูกป่านะคะ นี่ค่ะกล้าไม้ของเราเต็มรถเลยค่ะ ป่ายางนามะฮอกกานี ไม้ตะเคียน ไม้สักเรามีหมดค่ะในสวนของเราไปเชิญชมการปลูกป่าของเราเลยค่ะ
ตอนนี้ปลูกต้นมะฮอกกานีนะคะ คุณวันชัยทองชัยเป็นคนปลูกค่ะ ซื้อยางนานะคะที่ต้นใหญ่ๆนี้มาต้นละ7 บาท100 ต้น มะฮอกกานีซื้อมา50 ต้นนะคะ ต้นละ7 บาทเหมือนกันค่ะ แต่เราปลูกยางนาเสร็จแล้ว
หลังจากลงดินแล้วก็เหยียบให้แน่นนะครับ
ลงดินและคุณวันชัยเหยียบดินให้แน่นๆนะคะ มันเป็นเหมือนดินทรายเลยค่ะที่บ้าน
ให้เป็นหลุมนิดนึง เวลาฝนตกมาจะได้น้ำขัง เอียงกว่าวัน
เราทำส่วนผสมในป่ายางพารานะคะ โดยเอาต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ เอามาปลูกรวมกันนะคะ เพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่นะคะ เรามีเชื้อเห็ดอยู่1ถังค่ะ ด้วยความที่เรามีเห็ดน้อย เราก็เอาน้ำใส่ในถังเชื้อเห็ดแล้วก็เอาแช่เลยค่ะ เป็นสูตรของคุณวันชัยเองค่ะ แต่ได้ผลยังไงต้องมาดูต่อปีหน้านะคะ ในวิธีจริงๆเขาให้เราเอาเชื้อเห็ดลดลงบนต้นกล้านะคะ โดยเอากากมันทิ้งไป แต่เราเอากากมันมาใช้ด้วย ในการเอาไว้ในหลุมนะคะ ด้วยกัน ดู เหยียบแน่นๆนะคะ อย่าฝนตกมาน้ำมาอย่าจะไม่แน่นนะคะ ปลูกไปเยอะเลยค่ะ อยากจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ นี่ ตลอดแนวเลยนะคะ ด้านนู้นก็มีนะคะ นู่นเป็นยางนาค่ะ ที่ซื้อมา ตรงฝั่งนู้นก็มีค่ะ ปลูกเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ มะฮอกกานี
อย่าลืมติดตามที่ช่องบ้านไร่แสนสุขนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ